อุ้มลักขณาประกาศแยกทางสามีเปิดใจคงไม่มีภรรยาคนไหนจะรับเรื่องแบบนี้ได้ อุ้มลักขณาได้โพสต์ภาพรอยสักบนแขนในอินสตาแกรมมีข้อความว่าอุ้มขออนุญาตใช้พื้นที่ส่วนตัวตรงนี้พูดนะคะ ตอนนี้อุ้มกับพี่บอลได้ตัดสินใจแยกทางกันแล้ว เปลี่ยนสถานะจากสามีภรรยาเป็นแค่พ่อแม่ของน้องดิสนีย์ ทำหน้าที่แค่พ่อและแม่ของลูกให้ดีที่สุด ทุกอย่างมันถึงทางตันก็ไม่สามารถไปต่อได้ และคงไม่มีภรรยาคนไหนจะรับเรื่องแบบนี้ได้ ก็คงเป็นทางออกที่ดีที่สุด เราสองคนได้พูดคุยตกลงกันอย่างมีความคิดเห็นตรงกัน และคิดทบทวนกันอย่างดีที่สุดแล้ว ทั้งหมดเราได้ยึดลูกทั้งสองคนเป็นหลัก อุ้มขออนุญาตไม่ลงรายละเอียดเรื่องราวภายในครอบครัว ที่สำคัญคนที่อุ้มต้องแคร์มากที่สุดก็คือลูก ต้องขอโทษเพื่อนๆพี่ๆสื่อตรงนี้ด้วยนะคะ ที่อุ้มไม่สะดวกรับสายหรือตอบอะไรใดๆ ในช่วงที่ผ่านมา อุ้มได้รับกำลังใจที่ดีมากๆจากครอบครัวคนรอบตัว เพื่อนพี่น้องทั้งในและนอกวงการ อุ้มไม่อยากให้กระทบความรู้สึกของลูกทั้งสองคน ทั้งในปัจจุบันและก็ในอนาคต มาม่าอยากให้ลูกการ์ตูนและดิสนีย์ได้รู้ไว้ว่าสถานะของมาม่าและป๊าจะเปลี่ยนไป แต่สิ่งหนึ่งที่มันจะไม่มีวันเปลี่ยนก็คือความรักของแม่และพ่อ มันจะคงอยู่ตลอดชีวิตของลูก ม้าจะเลี้ยงดิสนีย์ให้ดีที่สุด ดูแลลูกให้ดีที่สุด ให้หนูมีความสุขที่สุด พลังทั้งหมดที่มี ดิสนีย์และการ์ตูนจะเติบโตมาโดยมีแม่กับพ่อดูแลเสมอนะคะลูก มาม่ารักดิสนีย์ที่สุด ดวงใจของม้า รักเจเจการ์ตูนของดิสนีย์ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้อุ้มกับลูก ขอบคุณครอบครัวป๊าม้านิวจูเนียร์ที่เป็นพลังใจให้อุ้มมาเสมอ รักมากมากๆค่ะ หลังจากที่มีการโพสต์ภาพและข้อความไปก็มีเพื่อนๆในวงการบันเทิง และแฟนๆเข้ามาส่งกำลังใจให้จำนวนมาก